ในคลิปวิดีโอนี้ครับหลังจากที่เรารีวิว Nightmare Bonnie กันไปแล้วนะครับผมเราก็จะมารีวิวที่เหลืออีก 3 ตัวกันตรงนี้นะครับผมก็จะมี Nightmare Freddy Nightmare Chica และก็ Nightmare Foxy นะครับผมที่เป็นระดับ Rare Epic และ Mythic นะครับส่วนตัวสุดท้ายตัวนี้ Nightmare Ion เนี่ยต้องรอนะครับไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะครับผมเราจะต้องรอจบซีซั่นก่อนจึงจะได้นะครับเพราะฉะนั้นมาดู 3 ตัวที่เหลือกันก่อนนะครับผมเริ่มจากเจ้านี่เลย Nightmare Freddy ที่เป็นระดับ rare นะครับประเภท melee damage เริ่มต้น 80 ครับ up max 160 ครับผมรัศมีการโจมตี 12 up max 15 นะครับ cooldown 0.8 up max 0.5 เฮ้ยถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่ใช้ได้เลยนะเป็นระดับ rare นะครับผมถ้าเทียบกับ Phantom Foxy ระดับ rare เหมือนกันแต่ว่าเจ้านี่ damage จะดีกว่านะครับแต่ cooldown ของ Nightmare Freddy ก็จะได้เปรียบกว่าด้วยเช่นกันนะครับถัดมาเป็น Chica นะครับผมอันนี้ผมได้ shiny นะเพื่อนๆได้ shiny หรือผมทำก็จำไม่ได้แล้ว Nightmare Chica ระดับ Epic ประเภท splash ครับ damage เริ่มต้น 200 up max 400 นะครับอันนี้เป็น shiny เพราะฉะนั้นก็จะได้บวก buff พิเศษมาอีกนะครับนอกจาก buff ที่เราเอาไป enchant มานะครับเพื่อนๆ แล้วจะมีการโจมตี 15 up max 20 ครับ cooldown 3 วิ up max 2 วินะครับถัดมาเป็นตัวสุดท้ายอย่าง Nightmare Foxy นะครับที่เป็นระดับ Mythic ประเภท splash ครับผมเหมือนกันกับ Chica เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้มี damage เยอะกว่านะครับผมก็ตามระดับเลยนะครับ damage เริ่มต้น 600 up max 900 ครับผมและจะมีการโจมตี 20 up max 30 นะครับ cooldown 3 วิ up max 2.5 นะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูความสามารถของเขาภายใน map มาทำ buff กันก่อนนะครับเพื่อนๆ Nightmare Freddy ยังไม่ได้ buff เลยนะครับผมกดมาได้ buff อะไรรัศมีการโจมตี 1 ไม่เอาครับผมขอ 3 ได้ไหม speed 2 ไม่เอา ขอเป็น 3 นะครับผมถ้าได้ 3 จะหยุดผมจะไม่ต่อมากกว่านี้นะเพราะว่ามันเปลือง soul นะครับ โอเค ได้ buff Wither มาถือว่าโชคดีมากโอกาสในการออก 1% ครับผม ทีนี้อีก 1 ตัวนะครับสำหรับเจ้า Foxy ผมรู้สึกว่า buff damage 2ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ Nightmare Foxy ต้องเป็น 3 damage 3โอเคครับผมจาก damage 2มาเป็น 3 ก็ถือว่าโอเคแล้วเราจะมาดูความสามารถของพวกเขากันในโหมด Endless นะครับผมขอเลือกเป็น Endless เกม 1 นะโอเคมาดูกันครับต้นเกมผมต้องเรียกบอนนี่ออกมาใช้งานก่อนนะครับเพราะว่าเขาใช้เงินน้อยที่สุดไม่อย่างนั้นฐานเราแตกก่อนแน่นอนครับผม600โอเคเฮ้ยหรือว่าจะเรียกเจ้าเฟดดี้ออกมาเลยโอเคเอาเป็น Nightmare Freddy เลยก็แล้วกันนะครับผมใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน750ครับและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีครับว่าแต่ทำไมตัวดำจัง <laughs> อยู่หน้าล็อบบี้ตัวสว่างกว่านี้หรือเป็นที่ map คิดว่าน่าจะเป็นที่ map นะครับผม limit ในการวางของเขาเนี่ยอยู่ที่ 3 นะครับเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล1ไปเลเวล2 800ครับเพื่อนๆดูดิเขาตบเร็วมากนะครับผมดูทุกคนครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ buff Wither ด้วยนะครับผมก็เลยทำให้เราเล่นได้ง่ายในช่วงต้นเกมครับ cooldown 0.6 ครับผมอัปเกรดไปเลเวล2มาครับจากเลเวล2ไปเลเวล3ใช้เงินในการอัปเกรด 1,250 ครับ ฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆ อัปเกรดเป็นเลเวล 3 มา จากเลเวล 3 ไปเลเวล 4 ใช้เงินในการอัปเกรด 1,800 ครับ อัปเกรดเป็นเลเวล 4 และเขาจะ max อยู่ที่เลเวล 4 นะครับผม และมีการโจมตี 18.8 damage 200 cooldown 0.375 ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ผมจะวางไปเพิ่มอีก 2 ตัวก็แล้วกัน วางไว้ตรงนี้อีก 1 นะครับผม และอีก 1 ตัวก็ใกล้ๆกันตรงนี้เลยนะครับ KristanShop.com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งตัวครับผม Nightmare Chica ครับ ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 4,000 นะครับผม ผมจะวางเขาไว้ตรงไหนดี Nightmare Chica แล้วทำไมออกมาเป็น Foxy อ๋อ ผมกดผิดนะครับ โอเค ต้องเป็นตัวนี้ Nightmare Chica ผมจะวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีครับผมนี่ เป็นการโจมตีแบบนี้นะครับ ยิงบาซูก้าออกไปแบบ splash ครับผมเพื่อนๆโว้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เจ๋งมากนะครับผมมีเอฟเฟกต์ด้วยครับทุกคนใช้เงินในการอัปเกรดจากเลเวล 1 ไปเลเวล 2 6,000 นะครับ อัปเกรดเป็นเลเวล 2 มาและจากเลเวล 2 ไปเลเวล 3 ใช้เงิน 7,000 ขอผมฟาร์มเงินแป๊บหนึ่งนะ อัปเกรดเป็นเลเวล 3 มาครับผมจากเลเวล 3 ไปเลเวล 4 ใช้เงิน 8,000 ครับ อัปเกรดเป็นเลเวล 4 ครับผมและเขาจะ max อยู่ที่เลเวล 4 ครับเพื่อนๆรัศมีการโจมตีประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่ารวม buff แล้วนะ damage 625 ครับรัศมีการโจมตี 25 cooldown 1.5 limit ในการวาง 3 นะครับผมจะวางเข้าไปเพิ่มอีก 2 ตัวตรงนี้ เรามาดูตัวสุดท้ายอย่าง Nightmare Foxy กันบ้างครับ ผมจะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆวางไว้ตรงนี้ได้ไหมรัศมีการโจมตีอัพ max แล้วจะตีครอบคลุมหรือเปล่า ดูจากเส้นแล้วน่าจะตีถึงอยู่นะครับผมแต่ผมต้องขายตรงนี้ทิ้งก่อนครับไม่ได้ ไม่อย่างนั้นชิก้าแย่งตีหมดครับ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีของ Nightmare Foxy ครับผมยิงโอ้โหกว่าจะยิงได้ครับ ศัตรูอยู่หน้าปากกระบอกปืนแล้วนะเมื่อกี้ แต่ว่าเอฟเฟกต์สวยดีผมชอบเพื่อนๆดูดิเห็นไหมเป็นเอฟเฟกต์ไฟแบบนี้เลยนะครับผมใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน 5,000 ครับ ส่วนเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวล 1 ไปเลเวล 2 6,500 ครับ จากเลเวล 2 ไปเลเวล 3 8,000 ครับผม จากเลเวล 3 ไปเลเวล 4 10,000 ครับ และเขาจะ max อยู่ที่เลเวล 4 นะครับเพื่อนๆ damage 10,000 ไม่ใช่ 10,000 ไปสักไกลเลยนะ 1,462.5 ครับ มีจุดทศนิยมด้วย และสมีการโจมตี 30 ครับผม cooldown 2.5 ครับเพื่อนๆ limit 3 นะครับ ผมวางไปเพิ่มอีก 2 ใกล้ๆกันตรงนี้เลย โอเค แล้วก็อัปเกรดไปให้ max ครับ ลองมาดูกันซิว่า unit พวกเขาเหล่านี้จะสามารถพาเราผ่านด่านไปได้ถึง wave ที่ 100 หรือเปล่านะครับเพื่อนๆ แค่ 100 ก็พอแล้วนะครับผมดูจากระดับถ้าผ่านไปได้ถึง wave ที่ 100 ก็ถือว่าเก่งสุดๆแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดออกกันนะ 100 พอนะครับผมถ้า 150 เนี่ยมันจะนานเกินไปและอีกอย่างหนึ่งผมว่าไม่น่าจะถึงนะ ดูจากระดับของ unit นะครับ wave ที่ 99 ครับผมไวนะทุกคนดูดิเขายังทำ damage ได้ดีอยู่นะครับผมคอยสังเกตนะ พวกมอนที่ออกมาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆคอยดูนะเนี่ยเขายังไหวอยู่นะครับผมแต่ว่าถ้าออกมาหลายๆตัวติดกันคิดว่าไม่น่าจะไหวครับ splash ก็ splash เถอะ <laughs> แต่ว่า wave ที่ 100 ไหวนะครับผมโอเคตอนนี้เราได้กล่องแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นพอแล้วนะเพื่อนๆกดออกครับพอแล้วเฮ้ย กดออกจะหายหมดปะผมว่าเราขายทิ้งแล้วก็ปล่อยให้ศัตรูหลุดเข้าฐานแบบนี้น่าจะปลอดภัยกว่าครับ <laughs> เพื่อกดออกแล้วแบบว่าไม่ได้ของนะครับผม โอเค และทั้งหมดนี้คือรีวิว unit Exclusive ในซีซั่น3นะครับ เพื่อนๆ เรารีวิวครบหมดแล้วนะในส่วนของตรงนี้นะครับผมเหลือตัวนี้นะครับ ต้องรอผู้พัฒนาอัปเดตในครั้งถัดไปนะครับผมหรือว่าหมดซีซั่นนี้นั่นเองนะครับเราถึงจะได้ครับ และคลิปวิดีโอนี้ทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างอย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปและที่สำคัญเลยผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับโดยภาพรวมเนี่ยผมชอบทั้ง3 unit เลยนะที่เรารีวิวนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้า Nightmare Freddy เนี่ยถือว่าเป็นตัวต้นเกมที่ใช้งานได้ดีมากๆครับ